สวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะมื้อนี้สิมาเว้าถึงประเด็นเฮียหน่อยหมอลำไอดอลโชว์อ่าหมอลำไอดอลเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะคะได้ออกมาปกป้องน้องฮักแพงค่ะล่าสุดสำหรับเฮียหน่อยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งผู้บริหารของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองล่าสุดในมื้อคืนที่ผ่านมานะคะทางน้องฮักแพงวรัญญาพรของเฮาได้มีการรับบทเป็นนางยักษ์แทนพี่หมิวในการขึ้นแสดงบนเวทีหลายๆคนก็ให้การจับตามองดีมากๆในมื้อวานที่ผ่านมาและหลังจากที่ขึ้นทำการแสดงพี่น้องบ่น่าเชื่อและกับแบบไม่คาดคิดเลยว่าผลตอบรับจะออกมาดีขนาดนี้น้องฮักแพงสามารถสามารถเฮ็ดได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการร้องการรำการเต้นการลำเพลินการร้องอินดี้หรือการรับบทแทนทุกคนในวงนั่นเองค่ะแล้วเมื่อคืนน้องก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆในการขึ้นไปบนเวทีและไปแสดงเป็นนางยักษ์แทนพี่หมิวนั่นเองติดภารกิจที่ไม่สามารถมาขึ้นแสดงบนเวทีได้ในเมื่อคืนที่ผ่านมาและทางเฮียหน่อยหลังจากที่ทำการแสดงนะคะทางสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้มีการเอารูปภาพของน้องฮักแพงวรัญญาพรมาลงได้มีหลายๆช่องทางเอาคลิปของน้องฮักแพงวรัญญาพรไปลงตามแพลตฟอร์มต่างๆทำให้กระแสตอนนี้คือดีมากๆเฮียหน่อยก็ได้ออกมาพูดถึงน้องฮักแพงด้วยนะออกมาพูดว่ารับได้ทุกบทบาทจำบททุกตัวแสดงได้หมดบอกอะไรก็รีบทำทำตามคำแนะนำยอมความตั้งใจไม่ปังก็ให้มันรู้ไปรอพบกับโชว์ใหม่ๆของน้องได้เลยโอ้เพชรก่อนจะไต่ผ่านกระบวนการมากว่าจะได้เพชรแท้กว่าจะได้เพชรทนเหลือแค่เวลาพิสูจน์อันนี้ก็เป็นทางเฮียหน่อยได้มีการออกมาโพสต์ถึงน้องฮักแพงแชร์รูปของน้องฮักแพงจากเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ออกไปและหลังจากที่ได้มีการแชร์แชร์โพสต์นี้ออกไปมีท่านท่านหนึ่งขอไม่เรียกว่า เอฟ ซี นะคะมีบุคคลบุคคลหนึ่งได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับบุคคลนี้นะคะได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงน้องฮักแพงบอกว่าถ้านางรักษาภาพลักษณ์ไม่มีข่าวดราม่ามากมายเช่นยกตีนนางคงจะรุ่งแต่นี่อะไรทั้ง เอฟ ซี ทั้งศิลปินพอๆกันอยากเด่นอยากดังเกินเบอร์อยากเอาเด็กๆคนอื่นมาโชว์ความสามารถบ้างอยากให้เอาเด็กๆคนอื่นมาโชว์ความสามารถบ้างบทยักษ์บทนางเงือกเนี่ยใครๆก็ได้รับโอกาสบ้างพิจารณาด้วยนะคะเพราะว่าน้องฮักแพงวรัญญาพรก็ได้รับบทเป็นนางเงือกด้วยแต่เมื่อคืนได้เป็นนางยักษ์และท่านนี้ก็ออกมาคอมเมนต์ว่าอยากให้เฮียน่ะ ให้โอกาสเด็กคนอื่นบ้าง เพราะว่าเด็กคนนี้มีแต่เรื่องเสียหาย มีแต่ดราม่า มีแต่อะไรที่แบบเสียภาพลักษณ์ให้กับวง ทางเฮียหน่อยไม่อยู่เฉยค่ะ ทางเฮียหน่อยรีบออกมาตอบกับปกป้องน้องฮักแพงอย่างเร็วอย่างจีเลย แล้วก็มีการพิมพ์ยาวเหยียดมากๆสำหรับเฮียหน่อย เฮียหน่อยก็ได้บอกว่าได้ตอบกับสำหรับท่านท่านนี้บอกว่า ตอนซ้อมเฮียบอกเด็กทุกคนครับว่าชอบบทไหน วงเล็บควรพยายามจำทุกบทที่เราสามารถจำได้แล้วก็วงเล็บปิด ให้ฝึกรอนะ พอตัวหลักอาจป่วยอาจลาจะได้มีโอกาส ผมจำสิ่งนี้มาจากพี่วิสอสพี่วิสอดเหรอพี่วิสอสนะคะ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะ และนำมาสอนอืมและนำมาสอนตลอด พูดทุกครั้ง แต่คุณเชื่อไหมครับว่าทุกครั้งเวลามีคนมาลาและทีมจะประกาศหาคนซ้อมแทนทุกครั้ง ก็จะมีแค่เด็กคนนี้ที่ยกมือและตะโกนว่าหนูทำได้ซะส่วนมาก แล้วจะให้ผมและทีมงานปฏิเสธความพยายามและความมุ่งมั่นนั้นของเด็กที่มีความฝันและตั้งใจขนาดนี้จริงๆหรือครับ เชื่อใจทีมงานเราเถอะครับ เราเฝ้ามองทุกอ่าเราเฝ้ามองทุกความตั้งใจของน้องทุกคน เมื่อถึงเวลาเขาก็ถึงเวลาที่เหมาะสมสถานการณ์มันก็จะบอกเราเองครับ คนมุ่งมั่นเท่านั้นคือผู้ชนะ ก็ประมาณว่าคนคนนี้ถามว่า เออทำไมไม่เอาคนอื่นมาบ้างเฮียหน่อยก็อธิบายไปบอกว่า ทุกครั้งที่มีการซ้อมเฮียจะบอกเด็กทุกคนในวง ให้จำบทว่าชอบบทไหนให้จำบทนั้นให้ ให้แบบ เขาเรียกว่าให้ซึมซับบทคนคนนั้นไว้เผื่อวันไหนตัวหลักของจริงจะมีการป่วยการลาเหตุฉุกเฉินต่างๆนานาก็จะ เรียกเด็กที่นั่งอยู่ เวลาซ้อมอ่ะทุกคนเรียกเด็กถามเด็กว่า ใครสามารถมาแทนคนนี้ได้บ้างใครสนใจจะทำบทนี้บทนี้บทนี้แต่ทุกครั้งที่มีการถามนั่นก็คือน้องฮักแพงวรัญญาพรที่ยกมือขึ้นเป็นคนแรกและบอกว่าหนูทำได้หนูสนใจ นี่คือความมุ่งมั่นและพยายามของเด็กคนนี้ค่ะทุกคน หลายๆคนก็คิดว่าผู้บริหารไหมเป็นคนจัดแจงนู่นนั่นนี่ผู้บริหารให้โอกาสทุกคนแต่เด็กบางคนอาจจะไม่มีความสามารถมากเท่ากับน้องฮักแพงวรัญญาพรเพราะว่าน้องฮักแพงน่ะเป็นคนที่มีความสามารถมากๆถ้าจะให้คนอื่นมาแสดงถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่เขาอาจจะยังไม่ซึมซับบทได้เท่าน้องฮักแพงวรัญญาพรเพราะว่าน้องฮักแพงน่ะ ทำทำได้ทุกอย่างจริงๆตั้งแต่ดูมาไม่ มีใครกล้าเถียงไหมว่าน้องทำไม่ได้ คือน้องทำได้ทุกอย่างจริงๆ หลังจากที่ประเด็นนี้ออกไปนะคะ ก็มี เอฟ ซี ออกมาบอกว่าเฮียหน่อยก็คือออกโรงปกป้องน้องฮักแพงได้ดีมากๆ และหลังจากเฮียหน่อยได้โพสต์ออกไปก็มีคนมาชื่นชมนะ ไม่ใช่มีแต่คนมาตำหนิ ก็มีคนออกมาชื่นชมบอกว่าขอบคุณเฮียหน่อย ที่มองเห็นศักยภาพของน้อง เป็นบุคลากรอีกคนที่มีความสามารถควรได้รับการสนับสนุนและพัฒนาต่อยอดต่อไปค่ะ และเฮียหน่อยก็ได้มีการออกมาคอมเมนต์ตอบกลับนะคะ บอกว่าแฟนๆศิลปินของน้องๆทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับ ทีมเราเฝ้าดูและพยายามจับจุดเด่นของน้องๆออกมาโชว์ให้ได้ดีทุกคนครับอ่าเฮียหน่อยคือตอบกลับทุกคอมเมนต์เลยนะ อีกคอมเมนต์นี้ก็บอกว่านี่ไงเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เดี๋ยวทางผู้ใหญ่เขาก็จัดแจงเอง ฝากถึงเด็กๆน้องๆทุกคนที่ตั้งใจฝึกฝนให้มากๆ ทางวงเขาดันทุกคนแน่นอน และเฮียหน่อยก็มาตอบกลับบอกว่าใช่ครับ น้องๆทุกคนต้องตั้งใจและหาตัวตนให้เจอ แฟนๆพร้อมสนับสนุนทุกคนอยู่แล้วครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าขอบคุณเฮียหน่อยที่ยังมองเห็นและให้กำลังใจลูกสาวฮักแพง เฮียหน่อยก็บอกว่าผมเชียร์ลูกๆทุกคนครับ ไม่ต้องห่วงว่าแต่ละคนต้องมีวิธีการเจียระไนที่แตกต่างกันครับ ถ้าเพชรแท้จะไม่แพ้ไฟครับผมสังเกตกันได้ เฮียหน่อยพูดได้ดีและถูกต้องมากๆ เพชรแท้ยังไงก็ไม่มีทางแพ้ไฟแน่นอนค่ะทุกคน อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองของทางผู้บริหารที่สนับสนุนทุกคนภายในวง ไม่ใช่ว่าแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ได้ แบ่งชนชั้นไม่ว่าจะเป็นใคร ถ้าเป็นแดนซ์ถ้ามีความสามารถเป็นแดนเซอร์ ถ้ามีความสามารถมาแสดงแทนนางยักษ์ได้ ถ้าวันนั้น ถ้าฮักแพงไม่ยกมือ ถ้ามีแดนเซอร์สักคนยกมือขึ้น เฮียก็พร้อมที่จะให้แดนเซอร์คนนั้นมาแสดงแทน นี่คือการผลักดันทุกคนภายในวง ไม่ไม่แบ่งชนชั้นเหมือนที่สาวในบอก แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ และคนที่มาคอมเมนต์ไม่ดีกับน้อง มีอคติกับน้อง ไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็ยังมีอคติอยู่ดี อันนี้ก็ขอให้เงียบเงียบไว้ แล้วก็ข้ามผ่านไปเลย ไม่ต้องมาดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับน้องฮักแพง ไม่ต้องมาสืบสาวราวเรื่องเกี่ยวกับน้องฮักแพง ถ้าเห็นคำว่าฮักแพงขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์ของท่าน เลื่อนหนีเลยอ่าเลื่อนหนีไปเลย ไม่ต้องมาคอยดู พอดูเสร็จไม่ต้องกดเข้าไปคอมเมนต์ ดีไม่ดีบล็อกเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นทางออกที่ดีทางออกหนึ่งสำหรับคนที่อคติกับน้องนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องราวของน้องฮักแพงวรัญญาพรไว้เพียงเท่านี้ ต้องบอกเลยว่ายอมใจในความเก่งของเด็กคนนี้จริงๆค่ะ